มาเกมมาต่อกันอีกแล้วใน part ที่2นะจ๊ะก็เป็นเกมแบบว่าลิฟต์อีกแล้วจะเป็นลิฟต์เฉพาะ SCP เท่านั้นนะน้องนะก็พี่เขาแอปเดตนะเขาอัปเดต จะเป็นคนบ้านไหนในอัปเดตเนี่ยฮะ ซึ่งแบบว่าแบบนี้คือมันเลิศเกมเลิศมันดูแปลกใหม่นะ อุ้ย อีห่าอีห่า ระหว่างที่เราไม่มีอะไรทำแล้วก็ ที่เราแบบว่าเอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมอ่ะ อุ้ยอีเหี้ยนี่ติดอุ้ย แป๊บนึงนะ กูจะหนีมันยังไงวะ อีนั่นตาย แฮ่แล้วกูล่ะ ไม่มีตู้หยอดน้ำหรออีดอกอุ้ยเกือบตายแกฉันเกือบตาย เกือบแล้วอีหอยเป็ดอีเป็ดหอย <laughs> อะไรคืออีหอยเป็ดอีเป็ดหอยวะ แมปต่อไปนะจ๊ะ คืออะไรอ่ะ ฉันงงอ่ะ มันก็เป็นเพียงแค่ แจกันอันหนึ่งเองอุ้ย อะไรอ่ะอุ้ยเอีย เอียอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะแก อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะอะไรอ่ะแกอะไรอ่ะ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  อะไรอ่ะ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  มึงจะแอดมาทำไมอ่ะกูไม่ได้ชอบมึงกูเกลียดมึงกูเกลียดผู้หญิงแต่กูรับเหมือนเดิมงงมากเลย New friends new friend new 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 friend new new no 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 เฮ้ยแกเอาสัก3 4เอามาเอามาเอาไว้กู เอามาสิ เอามา เอามาให้ฉัน นี่เนี่ยกูได้แล้วกูกินแล้ว ฟงอาลำโนเฮ้ย ลูกบักพร้าวเลย แม่แพ้วน้ำหอมโอ้น้ำมันนูนอองตองแท้โอ้น้ำมันยกร่องแทนนา ว้าวว้าวโอ้คือมันใหญ่เอาหายแท้โอ้เห็นแล้วอยากได้ คือเป็นตาเป็นคันเห็นน้ำนะนะนะหูบอกว่าไอ้เขาได้เรียนรู้นะ เด เรื่องขาดและเรื่องงาเรื่องใหญ่ลูกไม่ได้มาถือใจเนาะ อะไรมาก็ SCP เว้ย 939แกอีเหี้ยนี่ หีควายแตกมากอีเนี่ยจริงๆนะ ESCP นี่ก็หีควายแตกจริงๆแกคือฉันไม่ชอบมันอ่ะฉันไม่ชอบเว้ยอันนี้อันตรายเนี่ยจริง เปิดเลย เลิศมากเว้ยมันกระโดดได้ด้วย มันกระโดดได้ด้วยเหี้ยเหี้ยว้ายว้าย อ้าว เกกึงอ่ะขอเสนอคำว่าเกกึงอุ้ยว้ายว้ายว้ายหมาย อันนี้มันหมดก่อน ย่าเอ้ยกูกรีดสลั่นเลย เกกึงตาย ยาโอ้เข็มฉีดยามันขนาดนี้เหรอ พาราเมดิก แดกเข้าไปได้ไหมแดกเลยอุ้ย เอามาอีก แล้วมันแล้วเขาของแถบอจากนู่นพอจากนู่นมา เป็นยังคือหายมาหลายเท ใส่บ่ได้ อันนี้คืออะไรอะแก อีปันปันเหรอ มีน้องน่ารักจังเลยอ่ะอุ้ย เอาแล้วครับว้าวไทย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 อุ้ยว้าย กระโดดได้ด้วยแกน้องปันปันกระโดดได้ด้วย นั่นนะ อุ้ยวนมันมาแล้ว มันมา กระจก กระจก ปันปันมาแล้วครับปันปันมาแล้ว จระเข้วิ่งไล่หนี อีนั้นไปกดตู้เฉยเลยอย่าเอ้ยอีห่าล่าเอ้ยอีห่า น้องปันปันอยู่นู่น น้องปันปันนะแกอุ้ยตัวละครฉันหล่อมากหล่อแบบน้องเมเมียวอะรู้จักไหมน้องเมเมียว ไม่ใช่แม่เมียวนะเมเมียว ใหญ่ละกูกินเข้าไปอึกตา วาบเก่ง ลุยช่างวาบอะเข้าใจปะว่าลุยช่างวาบ แล้วก็ได้นี้มาด้วยนะจ๊ะกินเข้าไปเลย กินจนกว่าอุ๊บตายเห็นไหมล่ะ เปิดเดี๋ยวนี้นะ กูบอกให้เปิด เอายา เอาไหม เข็มฉีดยามันก็ใหญ่เกินนะแกเนาะ ไปต่อเลยแกไปต่อเลย วิอันนี้อีกแล้วแก อีกคนควันนี่เหรอ จะบอกเลยนะจ๊ะว่ามันไล่คนในตัวเนี้ย แค่เรากดปุ่มอันนี้นะจ๊ะ แอด แอดมาแล้วมาแล้วมาแล้วไล่แมวเลย เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ แอด แอด แอดมี บอ วี บอ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บอะแบ๊ะอะไร อะไรนี่ มึงปะปะหน้ากูทำไมกูขี้เดียดขี้หน้ามึงอีเวนอีเวน อีเวนอะ รอมันมารอมันมา มึงมันจะหมดเวลาแล้วอ่ะ หยุดนี้หยุดนี้ อะไรอะ ช้างแมมมอส นกฟลามิงเกอร์นกฟลามิงเกอร์อะไรแก อันตรายปะวะมันจิกเราไหม จิกหำขาดป่ะอันเนี้ย มันจิกเราป่ะ ไหนลองเข้าไปใกล้สิไว้ มันจิกแก มันจิกแสบมากเลยอะมันจิกอะ คือมันจิกอะเข้าใจแล้วมันจิก นก อีฟลามิงเกอร์ เฮ้ย ทำไมสองตัวนั้นมันไล่เลยวะ มันไล่โหดเลยอะ มันจิกเลยอะ เออเขาทำ map แต่ละ map นี่คือแบบ วางพอปป๊อปป๊อปป๊อปอะไรนิดนึงก็แบบก็ใช้ได้แล้วนะน้องนะ น่ะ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  โอเคมาแกมาแมปสุดท้ายกันเถอะ สวัสดีจ้า อีเด็กกระโปรงนี่อีกแล้วเหรอ มันออกมาแล้ว อุ้ยมันออกมา จนเกลียดฉันเกลียดเด็กกระโปรงอันนี้ มันทุเรศมันเหมือนลูกกอกอะไอ้ห่า ดูดิมันเหมือนลูกกอกอะ เนี่ยมันเหมือนลูกกอกอะ มันเดินมาละ มันเดินมาละ อยู่นี้อยู่นี้ อยู่นี้อยู่นี้เดินมาละ ลูกกระโปรงโลกโลก แล้วฉันก็ตกแมปตายนะฮะน้องๆบ้า